โดยปัจจุบันการขุดเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะมีคนที่เข้าใจว่าทุกวันนี้อ่ามันจะเราจะเห็นคนที่เอาการ์ดจอมาขุดนะ ปัจจุบันการขุดบิตคอยน์เนี่ยเป็นเครื่องที่ลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นเครื่อง เอซิก ในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเรื่อง DeFi Farming เนี่ยมันก็เป็นเหมือนบทเรียนขั้นสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดในโลกคริปโต
คือมองว่าเป็นเงินสำรองเก็บไว้มากกว่าครับ ประมาณสัก สี่ถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับ
สมัยนี้มันสะดวกอะครับว่าแบบจ่ายผ่านออนไลน์อะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยค่ะเราเชื่อถือในธนาคาร เพราะว่าธนาคารแบบอยู่มานานแล้วเหมือนธนาคารก็ต้องมีเงินฝากที่แบบเป็นทุนสำรองอยู่กับแบงก์ชาติด้วยอะไรเงี้ยเราก็เชื่อถือได้
ไม่ครับผม
ไม่คุ้นๆแต่ไม่ไม่เคยคิดว่าไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เคยได้ยินผ่านๆแต่ไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงแล้วกัน
ไม่ไม่เคยได้ยินเลยครับ
ไม่ไม่ได้ยิน เคยได้ยินค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพีระพัฒน์ หาญคงแก้วนะครับ ก็อายุ ยี่สิบหก ตอนนี้เป็น CEO ของ Blockchain Review นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้ามาวงการนี้เนี่ย เมื่อก่อนผมเป็นโปรแกรมเมอร์
เขียนหนังสือออกมาก็ประมาณปี สองพันสิบแปด ก็เอาวางขายนะครับ ก็ตอนนี้หนังสือก็ขายได้ แปดพัน เล่มนะครับ ก็ประวัติผมก็ประมาณนี้แหละครับ
ส่วนผมก็เป็นสื่อนะครับจาก Blockchain Review นะครับที่มาขึ้นเวทีนี้เพราะว่าผมด่าแชร์ลูกโซ่บ่อยเกินไปหน่อย ผมเป็นหนึ่งในคนที่ในวงการที่กล้าด่าว่าอันนี้มันเป็นแชร์ลูกโซ่ ด้วยความโลภของคนมันก็ยังมีถึงปัจจุบันนี้คำถามคือแล้วทำไม DeFi มันถึงเป็นโอกาสอะไรขนาดนี้นี่จะเป็นสิ่งที่ session นี้จะพูดให้ฟังนะครับ
พอเราพูดถึงการขุดเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่ระบบของบล็อกเชนนิดนึงนะครับ เพราะว่าบล็อกเชนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น database ตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามันแตกต่างจาก database ตัวอื่นตรงที่ข้อมูลอ่ะมันถูกเก็บไว้บนคอมพิวเตอร์หลายๆตัว แตกต่างจาก database ทั่วไปที่มันจะเก็บไว้บนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว ถ้าเราคิดถึงระบบบัญชีมันก็คล้ายๆกับคนที่จดบัญชีคนเดียวกับการมีคนจดบัญชีหลายๆคนนะครับ เราลองคิดภาพว่าถ้าเกิดเราอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ แล้วนักเรียนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่จดบัญชี มีข้อมูลส่งหากันเต็มไปหมด ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่เหมือนในสมุดบันทึก บัญชีของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลไม่เหมือนกัน ทีนี้มันก็เลยมีปัญหาว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะเชื่อมข้อมูลในสมุดบัญชีหรือว่าของนักเรียนคนไหนดีล่ะปัญหามันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันก็เลยมีระบบการขุดขึ้นมาเกี่ยวข้องโดยเขากำหนดกฎว่าเราจะให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งเกมเกมหนึ่งกันซึ่งเป็นเกมแก้รหัสถอดสมการที่สามารถแก้ไขได้โดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถแก้ไข ทางคณิตศาสตร์เป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวก ซี พี ยู จี พี ยู หรือเครื่อง เอ ซิก นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนั้นโดยใครที่สามารถแก้โจทย์นี้ได้ก่อนสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือรางวัลจากระบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้บล็อกเชนตัวไหนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็น Bitcoin คุณก็จะได้รับ Bitcoin จำนวนหนึ่งไปมันเลยถูกเปรียบเทียบกับการขุด เพราะว่ามันเป็นการหาเหรียญใหม่ๆที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำการถอดรหัสได้คนแรกคุณก็จะได้เหรียญนั้นไปมันเลยถูกเปรียบเทียบกับการขุดนะครับ โดยการขุดเนี่ยมันมีส่วนสำคัญอยู่ตรงที่คือมันเป็นความปลอดภัยในระบบครับเพราะว่าเราลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเกิดให้ใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่มาบอกว่าอ่ะข้อมูลของผมเป็นความจริงแล้วเขาเขียนข้อมูลที่ไม่ถูกต้องลงไปมันก็คงจะเป็นปัญหานะครับการขุดเนี่ยมันก็สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันจุดนั้นเพราะว่าคนที่คิดจะขุดเนี่ยเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์ต้องเสียค่าไฟจำนวนมหาศาลกว่าที่เขาจะได้สิทธิ์ในการบันทึกบัญชีแล้วถ้าเกิดสมมุติเขาบันทึกบัญชีเป็นในข้อมูลที่ผิดลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเขาถูกจับได้เขาจะถูกริบเงินทั้งหมดไป นะฮะและประเด็นคือเหมือนต้นทุนที่เขาใช้ในการขุดเนี่ยยิ่งถ้าเกิดสมมุติเป็นบิตคอยน์เนี่ยมันไม่ใช่ต้นทุนที่ราคาถูกมันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างราคาแพงมากนะครับ มันเลยเป็นสิ่งที่เป็นความปลอดภัยของระบบในทางทฤษฎีนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้โดยปัจจุบันการขุดเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะมีคนที่เข้าใจว่าทุกวันนี้อ่ามันจะเราจะเห็นคนที่เอาการ์ดจอมาขุดนะครับแล้วก็บอกว่าขุดบิตคอยน์จริงๆการ์ดจอพวกนั้นน่ะมันไม่ได้ขุดบิตคอยน์ครับมันขุดเงินดิจิตอลสกุลอื่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะขุด Ethereum กัน เอ่อในช่วงสมัยหนึ่งเราเคยสามารถเอา อุปกรณ์อย่างการ์ดจอมาขุดบิตคอยน์ได้แต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เลยมีคนสร้างอุปกรณ์ที่สามารถขุดได้ดีกว่านะครับจนการ์ดจอเนี่ยปัจจุบันไม่สามารถขุดบิตคอยน์ได้อีกแล้วนะครับมันจะปัจจุบันการขุดบิตคอยน์เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นเครื่อง เอ ซิก ซะมากกว่านะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่ถูกผลิตมาเฉพาะข้างในก็เป็นจะเป็นชิปเรียงๆกันและทำหน้าที่สำหรับการขุดบิตคอยน์เท่านั้นนะครับ การขุดเนี่ยมันเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด ถ้าเกิดเราพูดถึงสภาวะตลาดในตอนนี้เนี่ยถ้าในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขุดแล้วได้กำไรอยู่พอสมควรเหมือนกัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดจอที่เอาไว้ขุด Ethereum หรือว่า เอ ซิก ที่เอาไว้ขุด Bitcoin นะครับ ปัญหาของเรื่องการขุดเนี่ยคือ สภาวะตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราขุดคุ้มหรือไม่คุ้มด้วย ตอนนี้ตลาดดีมันก็ขุดคุ้มขุดได้นะครับ แต่พอในระยะยาวแล้วเนี่ยตัวแปรสำคัญที่ใช้ในการ ชี้วัดว่าธุรกิจการขุดเราจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยคือต้นทุนค่าอุปกรณ์กับต้นทุนค่าไฟฟ้าครับ ต้นทุนอุปกรณ์นั้นน่ะเราได้มาเท่าไหร่แล้วเราจะขายไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็นการ์ดจอก็อาจจะดีหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปขึ้นกับราคาที่เราซื้อมานะครับ เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยพอมันหมดประโยชน์แล้วมันก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่อง เอ ซิก เนี่ยมันก็จะมีปัญหาที่เกิดมันขุดไม่คุ้มค่าไฟแล้ว เราก็เอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ต้นทุนอย่างที่สองคือค่าไฟเลย ค่าไฟในประเทศไทยเนี่ยเอ่อค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ยิ่งถ้าเกิดสมมติไปเทียบกับประเทศจีนเนี่ยค่าไฟเขาต่ำกว่าเรามาก ประเทศไทยค่าไฟจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทได้ แต่ว่าในบางจุดของประเทศจีนเนี่ยค่าไฟมันอาจจะไม่ถึง หนึ่ง บาทต่อยูนิตด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะยาวแล้วเนี่ยค่าไฟเป็นต้นทุนที่สำคัญมากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ค่าไฟฟรีหรือว่าเราได้แบบค่าไฟที่ได้จากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจริงๆคือยังไงก็ขุดคุ้ม ยังไงเราก็จะได้กำไร ถ้าเกิดคุณถามว่าการขุดเนี่ยมันคุ้มไหมในไทยผมบอกว่าตอนนี้มันคุ้มครับด้วยตลาดในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยตลาดมันมีโอกาสผันผวนได้ถ้าเกิดมันผันผวนถึงจุดหนึ่งการขุดมีการเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมีการแข่งขันที่มากขึ้นมากมากขึ้น ตัวแปรสำคัญคือค่าไฟของเราครับคำถามคือเราหาค่าไฟที่ถูกได้หรือเปล่าสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ไหมนั่นเป็นจุดที่สำคัญถ้าเกิดใครคิดอยากจะเข้ามาขุดครับมันมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างยุ่งยากและลึกซึ้งกว่านั้นมากครับถ้าเกิดอยากลองขุดแล้วคุณมีการ์ดจออยู่แล้วผมก็แนะนำนะอ่ะคุณเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วมาลองต้นทุนคุณไม่เสียอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติคุณจะคิดเป็นจริงเป็นจังในการลงทุนเกี่ยวกับการขุดเนี่ยก็ขอเขาให้คิดให้ดี นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเกิดสมมติคุณจะต้องขยายระบบการขุดของคุณเป็นคอมพิวเตอร์หลายตัวเพราะมันต้องทั้งดูแลมีการดูแลค่าไฟมีการดูแลระบบระบายความร้อนนะครับมันไม่ใช่อะไรที่เหมือนกับคุณคิดง่ายๆแล้วจะทำได้นะครับ การขุดเนี่ยมันเป็นธุรกิจรูปแบบหนึ่งที่จะมีคนได้กำไรในแง่หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีคนขุดอยู่เสมอเหมือนกับว่า บิตคอยน์ ยังมีมูลค่าแล้วก็ต้นทุนค่าไฟยังคุ้มกับ บิตคอยน์ ที่ออกมานะครับเพียงแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยธุรกิจการขุด บิตคอยน์ มุ่งไปสู่ธุรกิจที่เหมือนกับต้นทุนของพลังงานเนี่ยมันถูกขึ้นเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะหนีไม่พ้นพลังงานสะอาดแล้วก็พลังงานหมุนเวียน คือคนขุด บิตคอยน์ เขาจะไม่ค่อยสนใจหรอกว่าอ่ะผมขุด บิตคอยน์ เนี่ยผมจะใช้พลังงานสะอาดหรือไม่สะอาดแต่เขาจะสนใจว่าพลังงานที่ผมได้มาเนี่ยมันมีต้นทุนถูกแค่ไหน และในความเป็นจริงคือโลกเราเนี่ยพลังงานสะอาดยังไงก็มีต้นทุนที่ราคาค่อนข้าง ถูกกว่าพลังงานที่เป็นมลภาวะในระยะยาวถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปตั้งโรงงานขุดบิตคอยน์ใกล้ๆน้ำตกที่ มีพลังงานไฟฟ้าเหลือเฟือกับคุณไปตั้งโรงงานบิตคอยน์ที่อยู่ใกล้ๆพลังงานถ่านหิน คือยังไงอ่ะคุณต้องดูว่าสุดท้ายต้นทุนที่ไหนมันถูกกว่าแนวโน้มของโลกเราอ่ะพลังงานสะอาดมันจะถูกกว่าเสมอเพราะฉะนั้นในยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ย เอ่อการขุด Bitcoin เนี่ยจะใช้พลังงานที่สะอาดและถูกขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับ จริงๆมันก็มีงานวิจัยหลายตัวออกมาแสดงให้เห็นว่าเหมือนก็ทุกวันนี้ Bitcoin ก็ใช้พลังงานหมุนเวียนเยอะมากๆครับ เพราะว่า เออมันเป็นธุรกิจนักขุดต้องการพลังงานที่มีราคาถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนั้น โดยพื้นฐานของการขุดแล้วจริงๆมันคือเหมือนกับการยืนยันธุรกรรมในรูปแบบหนึ่งพูดง่ายๆคือมันเป็นการแย่งสิทธิ์ในการทำธุรกรรมครับ เพียงแต่ว่าพอเวลาเราพูดถึงการขุดเนี่ยมันจะคิดถึงการที่เราใช้อุปกรณ์ในการไปถอดรหัสเพื่อให้ได้แย่งมาซึ่งสิทธิ์นั้น จริงๆแล้วเนี่ยในลักษณะ Proof of Stake เนี่ยมันก็เป็นการแย่งชิงสิทธิ์ในการยืนยันธุรกรรมเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้อุปกรณ์ เราเลยพูดว่ามันไม่ใช่การขุดนะครับ โดย Proof of Stake เนี่ยโดยหลักการเราจะต้องเอาเหรียญไปวางเอาเงินไปค้ำประกัน แล้วเงินค้ำประกันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราทำผิด เราก็จะโดนริบออกไปนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนี้แต่สุดท้ายพื้นฐานของมันคือการยืนยันธุรกรรมในแบบเดียวกัน Proof of Stake เนี่ยมีแนวคิดตรงนี้ออกมาหลายเหรียญแล้วนะครับ อย่าง Ethereum ที่เป็นเหรียญอันดับสองเนี่ยก็มีการนำเสนอว่าจะพยายาม shift ตัวเองให้กลายไปเป็น Proof of Stake Binance Smart Chain ก็เป็นเอ่อ เป็น Proof of Authority แต่ก็มี Proof of Stake ผสมด้วย อี โอ เอส ก็ใช้ Delegate Proof of Stake นะครับ หลายๆเหรียญก็ใช้ Proof of Stake เหมือนกันคำถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงระหว่าง Proof of Work กับ Proof of Stake จริงๆ มันมีข้อดีข้อเสียที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับ แต่ว่าในบางทฤษฎีแล้วเนี่ยจะเชื่อว่า Proof of Work เนี่ยมีความปลอดภัยที่สูงกว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบล็อกเชนนั้นน่ะใช้ประโยชน์ในแง่ไหนด้วยนะครับ ที่ Bitcoin ใช้ Proof of Work เพราะว่าต้องการความปลอดภัยสูงมากๆ แต่ในบางแง่ที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันไม่ต้องการความปลอดภัยที่เทียบเท่ากับ Bitcoin ถึงขนาดที่จะต้องใช้ Proof of Work มากขนาดนั้นนะครับ เขาก็เลย shift ไปใช้ Proof of Stake ที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่า แล้วก็ได้ความปลอดภัยในระดับที่เขาต้องการก็เพียงพอแล้วนะครับ Proof of Work ก็เป็นการยืนยันธุรกรรมแบบหนึ่งเหมือนกันครับ การแย่งชิงสิทธิ์ในการเขียนบัญชีของบล็อกเชนนะครับ ที่เราไป เรียกมันว่าเป็นการขุด เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าลงไปในอุปกรณ์ เพื่อให้ได้ออกมาเป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญแรกที่ใช้ Proof of Work ก็คือ Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ยเหมือนทองคำที่มีจำนวนจำกัด การขุดทุกครั้งเนี่ยเราจะได้ Bitcoin ใหม่ๆขึ้นมา ในช่วงแรกๆมันก็เลยใน community ก็เลยบอกว่าวิธีการนี้มันเหมือนการขุด เหมือนการขุดทองคำเพราะว่าทุกครั้งที่เราขุดทองคำเนี่ย ทองคำที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นทองคำใหม่ๆที่ไม่เคยผ่านมือใครนะครับ แล้วยุคแรกๆเนี่ยเวลาเราขุดทองคำเราจะขุดหาทองคำง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าทองคำมีเยอะ แต่พอเวลาผ่านไปทองคำก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆครับ จริงๆมันล้อมาจาก Bitcoin ในตอนแรกแล้วเองเราถึงเรียกมันว่าการขุดนะครับ การ farming เนี่ยครับในทางเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากการขุดอยู่พอสมควร มันไม่ใช่การยืนยันธุรกรรมอะไรเลยนะครับในทางทฤษฎีมันเป็นการที่เหมือนกับว่าเราเอาเงินไปฝากเอาสภาพคล่องไปฝากซะมากกว่านะครับ โดยลักษณะของการ farming ในยุคแรกๆเนี่ยมันเป็นการเอาเงินไปฝากกับระบบระบบหนึ่งแล้วระบบนั้นน่ะยืมเงินคุณไปแล้วก็เอาไปทำอะไรบางอย่างแล้วให้ผลตอบแทนกับคุณมานะครับการ farming ในยุคแรกๆเนี่ยจะเริ่มจากแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Uniswap ครับ Uniswap เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกับ SuperRich ในโลกคริปโตเคอเรนซีครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดในโลกปัจจุบันเราสามารถแลกเงินบาทกับเงินดอลลาร์ได้ SuperRich ก็ทำหน้าที่นั้นส่วน Uniswap เนี่ยก็ทำหน้าที่ของ Crypto to Crypto เราสามารถเอาคริปโตเคอเรนซีไปแลกใน Uniswap ได้เขาอนุญาตให้เราฝากเงินเข้าไปในแพลตฟอร์ม Uniswap ได้แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาเทรดผ่าน Uniswap เขาก็จะเอาค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยจ่ายกับเงินให้เราตามสัดส่วนเงินของเราที่ ฝากเข้าไปนะครับนี่เป็นการ farming ในยุคแรกๆนะครับระบบการ farming เนี่ยมันก็จะมีขั้นต่อไปขึ้นมาตรงที่ ระบบอย่างแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่เขาทำในลักษณะนี้จริงๆมันจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นการกู้ยืมค้ำประกันสร้างสินทรัพย์จริงๆมันยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มแต่เรายกตัวอย่างอย่างการแลกเปลี่ยนให้เห็นภาพที่สุดก่อนครับ แพลตฟอร์มพวกนี้ก็เริ่มคิดจะทำการ leverage ตัวเองด้วยการสร้างเหรียญขึ้นมานะครับโดยเหรียญนี้เราจะเรียกว่าเหรียญ governance token เหรียญ governance token เนี่ยถ้าอธิบายให้ง่ายสุดมันคือเหรียญ หุ้นที่ไม่สามารถ ได้เงินปันผลแต่โหวตได้อย่างเดียวครับขึ้นมามันเป็นการสร้างมูลค่าซ้อนขึ้นมาในโลก DeFi นะครับทีนี้วิธีการที่เราจะได้เหรียญพวกนี้มาคือเขาจะแจกเหรียญนี้ให้กับผู้ใช้งานในระบบหรือผู้ใช้งานที่เอาเหรียญ หรือเอาคริปโตเคอเรนซีมาฝากในระบบอย่าง Uniswap เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมติว่าเอาเราเอาเงินที่เขาต้องการเนี่ยไปฝากเขาก็จะแจกเหรียญมาให้เรานะครับนี่คือนอกจากค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยเราจะได้เหรียญคล้ายๆกับเหรียญตรงนี้เป็นโบนัส on top ขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเหรียญนี้มีมูลค่าสามารถขายได้ ลองคิดว่า SuperRich จ่ายค่าธรรมเนียมให้เราแล้ว SuperRich ไม่ได้จ่ายแค่ค่าธรรมเนียมซื้อขายให้เราแต่ SuperRich เนี่ยให้โบนัสเป็นหุ้น ที่สามารถโหวตได้ให้เราด้วยนั่นแหละครับคือลักษณะของ yield farming ที่เกิดขึ้นนะครับในความเป็นจริงมันจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้มากแต่ก็อธิบายง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ ต้องเรียกว่ามันมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันกับระบบการเงินเดิมครับเพราะว่านี่มันเป็นโลกของ Decentralized นะมันไม่ใช่โลกที่เหมือนกับว่ามีใครคอยควบคุมอยู่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรในโลก Decentralized หรือว่าเกิดความผิดพลาดใดๆที่เกิดจากขึ้นจากตัวคุณเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สามารถช่วยเหลือคุณเลยตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราโอนเงินผิดใช่ไหมฮะเราก็สามารถเดินไปหาธนาคารเพื่อบอกว่าเออเนี่ยเราโอนเงินผิดหรือว่าไปสถานีตำรวจทำการเรื่องฟ้องร้องทางกฎหมายได้แต่ว่าพออยู่ในโลก Decentralized เนี่ยมันจะทำแบบนั้นไม่ได้เลยครับโดยในระบบ DeFi บนโลก Decentralized เนี่ยมันจะทำงาน ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract ครับ Smart Contract เนี่ยมันก็เหมือนหนังสือสัญญา เราทำสัญญาในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นแหละครับ แต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบดิจิตอล และหนังสือสัญญาเนี้มันจะทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอไป นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดในสัญญานี้มีช่องโหว่ อะไรก็ตามนะครับ แล้วมีคนค้นพบช่องโหว่นี้นี้แล้วใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ขโมยเงินไป คุณก็อาจจะเกิดความเสียหายกับเงินของคุณได้ ซึ่งในโลกของ DeFi เนี่ยพูดตรงๆ เอ่อกรณีการเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ว่า มันก็ไม่เสมอไป มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งไปนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าสัญญาเนี่ยมันจะมีบางแพลตฟอร์มที่เหมือนกับว่าเขียนสัญญามาอย่างถูกต้องและครอบคลุมจริงๆ แล้วก็ทดสอบสัญญานั้นมาเป็นเวลานานนะครับ แต่ก็มันก็จะมีบางกรณีมีคนที่ตั้งใจที่จะโกงเนี่ยเขียนสัญญา ถ้าเกิดคุณเอาเงินมาให้ผมเนี่ยแล้วผมจะไม่คืนเงินคุณด้วย แล้วก็มีคนยอมเซ็นสัญญานั้น เพราะว่าสัญญามันยาวมาก เขาก็ไม่สนว่าสัญญาอะไร เขาเข้าใจว่าเนี่ยโอนเงินไปแล้วจะได้เงิน แล้วก็เซ็นสัญญานั้นไป แล้วก็ไม่ได้เงินคืนครับ และนี่เป็นความเสี่ยงในการทำ yield farming ในโลก DeFi ว่าคุณจะต้องศึกษาหาความรู้ ด้วยตนเองมากๆนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันมี แล้วคำถามคือผลตอบแทนมันดีไหม ในความเป็นจริงคือในผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่าการฝากเงินในธนาคารอยู่พอสมควรครับ แต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรทตรงนี้มันจะเป็นยังไงต่อ นะครับ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่ต้องแลกมาว่าคุณต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากให้คนอื่นดูแล คุณก็ไปฝากธนาคาร ธนาคารจะดูแลเงินคุณให้ ผลตอบแทนมันมาจากค่าธรรมเนียมการใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนใช้งานน้อย ค่าธรรมเนียมที่เราได้รับอ่ะก็อาจจะน้อย ถ้าเกิดเราสมมุติว่ามีคนใช้เยอะ ค่าธรรมเนียมก็อาจจะเพิ่ม จริงๆเปอร์เซ็นต์นั้นก็สามารถเพิ่มได้อีก แต่ในกรณีถ้าเกิดเราพูดว่าเราสามารถขาดทุนได้ไหม ถ้าเกิดเราฝาก ไปในรูปแบบของ stable coin เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความปลอดภัยของ stable coin ตัวนั้นเนี่ยปลอดภัยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องศึกษาให้ดี แต่ถ้าเกิดเราลืมเรื่องความปลอดภัยของ stable coin ไปแล้วมองว่า stable coin เนี่ยมูลค่ามันคงที่ ความเสี่ยงของเราก็จะขึ้นอยู่กับว่า stable coin นั้นเนี่ยมีความผันผวนแค่ไหนนะครับ การฟาร์ม stable coin เนี่ยเป็นการฟาร์มที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าจริงๆแล้ว stable coin เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่เป็นความเสี่ยง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว stable coin แต่ละตัวก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ได หรือว่า ยู เอส ที เหรียญพวกนี้มันถูกสร้างมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน บางครั้งก็มีความผันผวนได้นะครับ แล้วบางทีเราก็ต้องสนใจเรื่องค่าเงินดอลลาร์เหมือนกันครับ ความเสี่ยงมันมีเพียงแต่ว่ามันเป็นความเสี่ยง ต่ำสุดแล้วในโลกคริปโตครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณมองว่าตรงนี้มันเสี่ยงเกินไปก็อย่ายุ่งตรงนี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดอยากจะฟาร์มเนี่ยสิ่งที่ผมเตือนไปอย่างหนึ่งก็คือรักษาสินทรัพย์ให้ดีศึกษาวิธีการเก็บสินทรัพย์ให้ดีที่สุดนะครับสองคือแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปฟาร์มเนี่ยต้องเตือนก่อนว่า ให้พยายามเข้าไปฟาร์มในแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียงแล้วก็เปิดมานานเท่านั้น แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกของ DeFi เนี่ยมันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแพลตฟอร์มที่เปิดมานานเนี่ยโค้ดโปรโตคอลแล้วก็ contract ของเขาเนี่ยถูกทดสอบมาเป็นเวลานานแล้วว่าว่ามันไม่มี bug แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีทางเกิด bug ขึ้นเลยในอนาคตนะครับ มันคล้ายๆกับ Bitcoin ครับ Bitcoin ทุกวันนี้ถูกทดสอบมาเป็นเวลากว่า สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มี bug แต่ก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคตมันจะไม่มี bug เหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคือคุณควรจะฟาร์มในแพลตฟอร์มที่เปิดมานาน มีเงินล็อกอยู่มูลค่าสูงครับ แพลตฟอร์มไหนเพิ่งเปิดตัว แล้วก็ยังไม่มีการตรวจสอบ ยังไม่มีคนฟาร์มเยอะ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนกระโดดเข้าไป หรือบางทีบางแพลตฟอร์มก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียง แต่ว่าเปิดโปรโตคอลใหม่ซึ่งเป็นของใหม่ยังไม่มีการใช้งานเยอะ ยังไม่ถูกทดสอบมาเป็นเวลานาน ก็อาจจะมีช่องโหว่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับใครที่เข้าจะมาขุดในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผมก็เตือนให้ระวังเรื่องความเสี่ยงของเงินลงทุนให้ดีนะฮะ คือในตอนแรกจุดที่ตลาดมันโตเนี่ยมันบางทีมันได้ง่าย แล้วพอได้ง่ายปุ๊บเหมือนกับว่าก็จะมีคนคิดว่าเฮ้ยเราอยากได้อีก แล้วก็เหมือนกับซื้อเครื่องขุดเพิ่ม เราต้องประเมินให้ดีว่าเหมือนกับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนในกรณีถ้าเกิดเครื่องตรงนั้นขุดไม่คุ้ม ขาดทุนจำนวนปริมาณเท่าไหร่ที่คุณจะรับได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องคิดให้ดีก่อนที่คุณจะลงทุน ส่วนสำหรับใครที่เข้ามาฟาร์มเลยเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติคุณไม่รู้อะไรก็มีสองอย่างครับ หนึ่งคือลองใช้เงินน้อยๆ มาลองเล่นดูก่อนว่ามันทำให้เรียนรู้ว่าเหมือนกับว่ามันทำงานยังไง สองคือ ศึกษาการเก็บรักษา private key แล้วก็ รักษาสินทรัพย์นะครับ เพราะว่าจริงๆมีคนจำนวนมากเนี่ยที่เห็นว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ได้เงินง่าย แล้วก็เข้ามาแล้วโดยที่ไม่ศึกษาการเก็บรักษาสินทรัพย์ให้ดี คือคุณจะฟาร์มได้กำไรมาเท่าไหร่มันก็มีประโยชน์ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเก็บรักษามันไม่ดีแล้วถูกขโมยครับ มีคนมากมายที่เหมือนสร้าง wallet ขึ้นมาตอนแรก แล้วก็ถ่ายรูป seed ลงไปในคอมพิวเตอร์ ลงไปในมือถือหรือว่าแคปหน้าจอนะครับ แล้วสุดท้ายก็โดนขโมยเงินไป บางกรณีเนี่ยโดนขโมยเป็นล้านเลยนะครับ จากการที่เหมือนกับว่าเขาไม่ศึกษาเรื่องการเก็บรักษาให้ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะฟาร์มจริงจังเมื่อไหร่ การศึกษาเรื่องการเก็บสินทรัพย์ให้ดี แล้วก็ hardware wallet ดีๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการฟาร์ม ในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเรื่อง DeFi farming เนี่ยมันก็เป็นเหมือนบทเรียนขั้นสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดในโลกคริปโตเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อะไรที่เหมือนกับว่าคุณคิดว่าคุณจะได้เงินง่ายๆเสมอไปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ